จะสวัสดีท่านผู้สม้มเกี่ยวกับเรื่องนักข่าวอินบิทีคนหนึ่งที่ได้ออกมาว้าให้เกี่ยวกับประเทศเล่าเห้โดยเฉพาะเมนโครงการเส้นทางรถไฟความไวสูงล่าจีนซึ่งมีเนื้อในที่ผ่านมาว่าคนเล่าวจะบ่สามารถขึนรถไฟได้หรือว่าคนเล่าวจะบ่สามารถขึนขี่รถไฟได้ทุกมือหรือว่า าลาวเป็นหนีก้อนนีก้อ็ซิ้นแนนอจกากนั้นก็นยังว่าสองข้างทางแมนจีนเป็นผูัาพิศศอบความหมายก็คือแมนเป็นของจีนทั้งหมดเนี่ยาตามเลี้ยวเส้นทางรถไฟลาวจีนแนนอจกากนั้นกามีหลายอย่างที่เราที่เรา,เาผ่าพิงถึงคนลาวโดยเฉพาะแมนเงื่อนเดือนน้อยวาสามารถขึ้นรถไฟได้ทุกมือเนาะก็เ็ก็ได้ให้เป็นประเด็นที่วา่า ให้ปัะสะสุลเลาหทั่วประเทศทั้งภายในแด้ตางประเทศเมื่อได้เห็นข่าวข่าวได้เห็นข่าวว้าของนักข่าวไทยส่งอ็นบีคนหนีวา้าเขาก่อรวมทั้งข่าพระเจ้าเองก็เกิดมีความบอบพอใจเพราะว่าการที่บอกในลักษณะแบบนั้นมันเป็นการกเป็นเวา้าเป็นคําเว้าลักษณะแบบบอสางสรรค์ล่ะกับผู้สึกว่าบอให้เกียรติ คนเล่าโดยเฉพาะแมนทั้งเบื้องรัฐบาลที่ว่ากอนีกอน่กอสินหมมีเงินที่จะใส่ในสุดท้ายโครงการต่างๆก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นของจีนบอกตรงๆอย่างสีหนอ่อฉะนั้นเมื่อข้า,ข,าข้าวดิถือตีแพรโดยเฉพาะข้าพเจ้าเองก็ได้ออกมาวาบาพะว่าเห็นได้ถึงความทีว่าบ่ถูกต้องและกับบแม,มนเือทําอิดถือว่าเป็น สองเถื่อในหอบบุพเพทายเดือนทีว่าออกบาวบอกได้ลักษณะแบบนี้แต่ว่าบเแมนคนเดียวแต่คนอื่นแต่หากว่าเกิดอยู่ในเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะแมนอยู่ในซื้อของประเทศไทยบางคนทีว่าได้ออกมาวบอกเล่นเสื่องในทางที่มันบอสางรันมันบอลักษณะแบบบอให้เกียรติกันบัให้เกียกรยิและนอกแก่นั้นก็ยังเป็นการดูมินทั้งเผื่อเบื้องเทิงคือรัฐบาล ในเมื่อเปจังสรนแล้วไพ่กาบบมีความดีใจะนะเนาะทีนี้พวามันได้เหตให้เสื่อมเสียคือว่าประเทศเล่านี่คนเล่านี่ตอว่าย้มใดยก็ในแาตตาของคนไทยบางกลุม่มว่าเป็นคนลักษณะแบบปลาลังแบบเซื่ยอยตัวหย,ยกตัวอย่างไอ้ลาวไอ้ลาวประมาณนี้ไอ้ลาวควบม,มาไอ้ลาวมันลักษณะแบบเป็นการดูถูกเหยียดหยามมันบนน่แม่นว่าขัา้นบวาว่าออาเล่าวแน่นอน,อนคำหนีมันก็ บเป็นยังของเขาคนลา่าภูมิใจแท้ๆที่เป็นคนลาวแต่ในการลักษณะแบบไอ้ลาวอยากบอยาผูที่เว้ามันก็เกิดมาจากจิตสํานึกต่ำๆของเขาอยู่ดีที่ผ่านมาเอาอันนี้บ่เ้าเพราะว่ามันก็ควมร่วมสเตสเฉพะบุคคลที่รูถูกคนลล่าสนั้นเปลี่ยนความคิดอะไรแล้วในเมื่อเขามาเห็นข้าวๆนี่เกี่ยวกับเรื่องหัวหน้ากลุปมภาษาสัมพันธ์ไทยผมคณะเขาพบถูตเลา่า เอขอโทษทีนักข่าวไทยส่อง NBT นําำเสนอข่าวขาดข้อมูลความจริงจากทบุสมในเมื่อมีการขอโทษในลักษณะแบบออกจากจิตจากใจมากาบวายอยู่ที่สถานทูตซึ่งเป็นใบหนาใบตาของคนล่าของประเทศสาสตร์บานเมืองของรัฐบาลาล่าเหตุให้ได้ถึงการแสดงจิตใจทีวาอันบริสุทธิ์ในนาที่เป็นตามตัวจริงก็คือ ที่บริสุทธิ์แต่ว่าถ้าหากในนามในจิตใจเหตุไปซื่อเพื่อว่าัวไห้มันมีความสัมพันธ์ที่หมารัมการแมดนแสดงว่าไม่ก็ขืนอยู่กับบางคนเนาะตัวนี้มนเฮาบวเวา้ไผขืนอยู่กับบางคนว่าการที่ไปขอโทษเป็นวไปกราบไหว้แล้วนั่นมันออกจากจิตสํานึกเฮาแต่เทาบคันออกจากจิตสํานึกแต่เถาก็ถือว่าเป็นคนที่ประเสริฐที่สุดคือกันกับนักข่าวไทยคนนี้เนาะถือว่า ก็นกได้ไปขอโทษอยู่ที่สถานทูตแล้วก็สถานทูตก็ได้รับคาขอโทษให้อภัยไปที่เห,หอยแล้วแล้วก็ฝากถึงประชาชนล่าพลวงชนเล่าทั้งศาสตร์ให้อภัยเราด้่วอยอ่าตามแนะนำขาพระเจ้าเองแล้วก็เพื่อเป็นแบบนี้ออกทางการจังี่ขาพระเจ้าก็ู้สึกว่าเออดีใจที่นักข่าวคนนี้เราเองก็มีจิตใจที่ว่าอย่าขอโทษจากใจแท้ๆเราก็เลยตัดสินใจออกมาขอโทษแล้วเขาพบท่านทูต ข้าพเจ้าเองก็ให้อภัยเดอท่านถนอมคุณถนอมนอหรือว่าอีกอย่างหนึง่งคันภาษาลาวแเมนเอิญท่าถนอมเนาะประมาณนั้นถือว่าให้อภัยวางยิงยิงว่าเจา้าคงจะบ่บเหตุแบบนี้อีกเนาะโดยเฉพาะแมนนักข่าวทั่วๆไปและนักข่าวที่ว่าคิดคิดวิพากวิจารณ์ออกมาที่ว่าโบไต่ตรองบ่คนขวาย่างละเอียดเลึกเึิงเอาคว่า สิ่งมาว่าต่างๆฮะนาตอนนี้ก็ฝากถึงเพราะว่าการปากการเว้าของลาวไทยคนลาวคนไทยเฮานี่มันไกลเคียงกันหลายการขีดการเขียนทุกอย่างสนั่นว้ายังมากกว่าเขาใจทั้งหมดนั่นแลวะว่าจะเป็นในหูแบบใดสนั่นต้องมีความระมัดระวังแต่ก็คนลาวเขาเองก็เสี้นเดียวกันขันบ่อีดีอีรอนี่ก็นอยาสิไปเอ่อไปว่าไปยังหลายโดยเฉพาะการคอมเมนต์คือกันถ้าเกี่ยวกับบ้านเมืองเพิ่น เากับโบควนไปกล่าวกายกบบควนไปเสนอความคิดยังนะมแต่ว่าเออเป็นเ้าเข้า,ขาดีๆเฮ้าตองอ่ายางเดียวก็คือต้องส้มเสื้อแต่ก็ยินดีนําประมาณนั้นอันนี้กระสิบอกให้หูซัํานี้แต่ว่ากบบระบ่ได้หวม่ยความวาจะต้องได้ให้ทุกคนต้องมาฟังความนีอันนี้เฮ้ากับ่บมีแบบว่าอันมีซิ์มีเวทมีมนปาน,นั้นแต่ก็บ,บม่มีริกีเพียงพ่อที่จะไปบอกไผบบไหเบาในทางนั้นเนาะแต่ว่าในความรู้ซึกแล้วนี่ เฮาเอาภายในเฮาเองดีกว่วบก่าวกายของเขามแต่ว่าบ,บนไดที่มันเป็นลักษณะแบบมิตรภาพมันสางมันสันเออเป็นข่าวดีๆจางสี่ห้าครสัรเสรเินหยองเย,งยง่ดีใจน้าเพิินทนันเฮากับือว่าเข้าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้กับประเทศชาติบ้านเมืองใกล้เคียงจากท่านผู้มมามาเบิ่งเกี่ยวกับทั้งัวนากรมประชาสัมพันธ์ไทยพร้อมคณะเขาพบถูดเล่าเพื่อขอโทษที่นักข่าวไทย 2NBT นํานำเสนอข่าวขาดข้อมูลความจริง สนบายเวลาสิบหาโมงของวันทีสเจ็ท่นว่ามีสองพันเสดมีทานพ้นโทษสรเสริญเกยวกำเนิดซึ่งเพิ่นเป็นห้วหน้ากรมปราษาสัมพันธ์พร้อมด้วยคณะหกทานที่ว่าได้เขาพบทานแสงสุขาธิวงศ์เพิ่นเป็นเอกอาคารทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณร,ระดัประษาติปไตยประชาสุนลาวประจําุ่ี่ราชณาจาักไทยที่สถานถูตล่าเพื่อมาขอโทษ เกี่ยวกับการเสนอข่าวรถไฟความไวสูงเหล่าจีนซึ่งสื่อของสถานีวิทยุโทรภาพแห่งประเทศไทย NBT ได้ออกข่าวที่ขาดข้อมูลความจริงในวันที่6ทันว่าคม2 0 2 1เที่ผ่านมาในรายการฟังสัตว์สัตว์ถน้อมจันไห์ของถ่าวถน้อมอ่อนเกีตพ้นถือว่าได้นําเสนอข่าวที่ว่าบ่มีมูลความจริงเฮตไเข้าใจว่ารัฐบาลล่า ว่าบอสามารถใส่หนีใส่สิ้นจีนได้จากการกู้ยืมเงินมาลงทุ้นสางทางรถไฟอันมหาศาแลแต่ก็ยังได้ดูมินคนเล่าว,ว่าบอสามารถทีจะขี่รถไฟได้ย่อนว่าปีรถไฟนั้นแพงกลัวอะไรครับคลองพลเมืองเล่าในการที่เขามาเพื่อขอโทษฐานพลทูสันสเสร์นเกี่ยวกับเนิดก็ได้แสดงความเสียใจต่อความผิดพลาดในการออกขา่าว ในครั้งนี้ซึ่งเพิ่นเองใน,น้ามผู้บังคับบัญชาโดยโกกงของโทรภาพ n b t ได้ในข้อโทษฐานทูตและกับประสาชนล่าในเพิ่นเองก็ได้ยอมรับว่าเคยเกิดมีความผิดพลาดในการเสนอมาแล้วหลายเถื่อาเถื่อนนึงเนาะบ่เป็นหลายเถื่อเทื่อนหนึ่งเียมวานี้เป็นเทื่อที่2โดยตอนนั้นได้มีจดหมายข้อโทษเป็นทางการว่าจะบอให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก แต่ว่ามาเทอนี่ทรภาพ n t วิธีก็ได้เสนอข่าวผิผาลาดอีกครั้งหนึ่งสนันครั้งนี้จึงเลยนํ่ผ้าคณะผู้บริหารในนักข่าวมาขอโทษที่สถานโทษโดยกงเพื่อแสดงความจริงใจและสำนึกในความผิดที่เกิดขึ้นแใหวังว่าจะได้ครับการอภัยจากปาซโซเล่ผมทัางคับปากว่าอย่างนักแน,น่นว่าจ,จะบโใไหมีเหตุการณ์ลักษณะที่เกิดขึ้นแบบนี้อีก พร้อมเดียวกันนี่ฐา,านพ้นโทษสนเสริญให้เท่าวถานอมนักข่าวสองเอ็นบีทีข่าวคำขอโทษด้วยตนเองต่อ่านทูตและปรัชาุนล่าและผูกเกีียวได้เอาพ่วงมาได้กราบขอโทษโดยกรุงต่อ่านทูตและปรัชาุนลาาทั้งาศาสตร์เล่ยบางยังยิงว่ารัชาุนล่าจะให้อภัยต่อความผิดพลาดในครั้งนี้่านาคคท,ทูดแสงได้รับทราบคำขอโทษดังกาวโดวยจะนำเอาการขอรโทษในครั้งนี้แจ้งให้ระชาชนทราบ ซึ่งท่านทูดเสื่อมันว่าพระาชนเล่าผู้มีจิตใจอบเอืออารีจะหายอภัยในความผิดพลาดในครั้งนี้จะแสดงความหวังว่าจะบกเกิดความผิดพลาดในลักษณะนี้เกิดเกินอีกในโอกาสนี้ท่านทูตได้เน้นให้ถึงความสัมพันธ์ลาวไทยที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงมีเหตมีข้องประเพณีวัฒนธรรมในภาษาปากเวาที่คายคือกันพร้อมนี้ท่านทูดจึงได้กล่าวตื่นว่าต่อหน้าหากมีปัญหาบกเข้าใจ หรือต้องการข้อมูลละเอียดก็ขอให้ติดต่อประสานมันยังสถานทูตเพื่อขอข้อมูลข่าวสารที่ถืกต่องตามความเป็นจริงเพื่อเสนอข่าวที่เหตุให้สังคมนะครับผู้ได้มีความเข้าใจที่ถือต้องท่านทูตยังได้ยกให้เห็นความ,มหมายความสําคัญของโครงการทางรถไฟเหล้าจีนที่เป็นสินทางประวัติศาสตร์ในแมนสินทางทํมอฐสําหรับปะสะสัศชาชนเลาาประชาชนเลาาเองก็มีความภาคภูมิใจในใการเปิด นำใส่สินทางรถไฟความไวสูงดังกก่าซึ่งโครงการนี้แม้เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนเล่าประชาชนประเทศเพื่อนบ้านประเทศอาเซียนนะครประชาชนในภาคผืนในอนาคตแล้วใน,ในสุดท้ายทานถูดเองเพิ่นก็ได้เน้นให้เห็นถึงจุดยืนของรัฐบาลเล่ายามไดก็กพยายามเสริมขยายใ,ใช้พ่อพันมิถรภาพบานไกลเฮื่อนเครยยงที่ดีน้ากันของสองประเทศหายับมือเจลิญกา้าวนาซึ่งทานเองแนะนําทูต จะถุ่มเทเหือแห้งสืบต่อสุอยู่การพวกพันในการหัวมือของสองประเทศให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นจากัานผู้ส้มในเมื่อทีทั้งสองเอ็นบีทีนำโดย่านพุ้นทสันเซินเกวกับเนิร์ดอว่าเพิ่นเองก่อด้กวควาเสียใจต่อความผิดพลาดในครั้งนี้และก็ให้นักข่าวก็ผูที่วาวา้าผิดพลาดในครั้งนี้ก่าวขอทั่วานถูดไปที่เียมหอยเฮ้าเองในนามคนเล่า พระเฉพาะข้ว่าเจ้าเองขั้นเมื่อเป็นแบบนั้นท่านถูตเป็นกะไรโบกะสควาทีว่าเป็นการยกโทษอ้ไยให้ือว่าขอนาอีกเทอหนึ่งฝากฝากถึงนักข่าวหรือว่ากลุ่มคนใดหนึ่งก็แล้วแต่ทีว่ายังคอยบิดเบือนยังคอยตาหนิยังคอยเว่าให้เกี่ยวกับประเทศลาวประชาศนลาวยังก็แล้วแต่ที่ว่าเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศลาวที่ว่าบบมีมูลควมจริงเมนว่าอยากให้ยุติ โดยเฉพาะแมนการดูถูเหยียดย้ำขอหายุดซะาือว่าเหาเป็นมนุษย์น้ำกันเป็นบานไก่เฮิรเคียงที่ดีต่อกันแล้วก็ลาวไทยไทยลาวมีมุ่นเสือที่ดีต่อกันโดยเฉพาะแมนมีทุกอย่างไข,ข่ไข่คือกันบ่ว่าจะเป็นทั้งภาษาวัฒนธรรมต่างๆก็ล้วนแล้วแต่ว่าไข,าข่ไข่คือกันสน,นันอยู่ในประเทศทีว่าไก่เคียงกันอีกสน,นันเหตุอะไรเพื่อว่าให้เฮาอยู่ความกันอย่างสันติและก็มีความสุข เป็นบ้านแก้วเมืองดองเป็นบ้านไก่เพื่อนเคียงที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเขาก็ควรเฮ็ดเอาต่ข่าวที่ดีๆมาออกซึ่งว่าเขานี้ซึ่งสังสรรถ้าหากคิดว่าข่าวที่ว่าต่อการอยาเอาออกแต่แท้ถ้าหากว่ามันเป็นการลักษณะแบบบรเนจใจข็ควรเขาพบปะทันทูดขออนุญ,ญาตน้าเพลินเพลินเองพเองพลินกระด้บอกแล้วเพลินก็นจะให้ข้อมูลความจริงมันจะเป็นการดีที่สุดสําหรับการพัวพันหัวม,มือวามพักเพงไปมาห้าสู่กันในอนาคตและก็นในปัจจุบันพร้อม เาละท่านผู้ชมวังวาคงจะให้อภัยท่าถนอมเนาะสองเอ็นพิที่คือว่าคุณถนอมอาละคือว่าเป็นพิกระห็ดพิษพลาดได้สนานการพิษพลาดทหามันเกิดจากใจจริงมากกว่าโทษท้าควรให้อภัยเด้ออาฝากฝากถึงคุณถนอมแนะนาส่วนตัวแล้วก็ได้ออกมาต่อต้านคุณถนอมแอาละเพราะว่าเห็นไหนถึงควมบวเหมาะสมที่จะบอกแบบนั้น พอว่าเหตุคนเล่าเต่ตรงจิตใจคนเล่าก็เป็นคนที่หักศาสตร์เส้นเดียวกันคือกันกับคนไทยที่หักศาสตร์ไทยอะไรนั้นเขาเจ้าก็มีบ้านมีเมืองม,มีกฎหมายมียังถูกยางมีอธิปไตยยังถูกอย่างเนาะมีเกียรติถูกยางคือก,กันกับฟังนั่นกับฟักฟ้ากันแล้วเป็นภัยกับเหตุพิษมดเนาะแต่ว่าพิษครั้งนี้พุทธนอมหรือข้อถทษแล้วก็ถือว่าเป็นการยังยืนจากจิตจากใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้อภัยซึ่งกันและกันเ้ออ่าวังว่าเหตุการณ์นี้คงเกิดขึ้นอีกจ้าถ้าผู้ชมก็เอามาฝาามาตอนเพียงแต่ตอนนี้ขอบคกขอบใจขอบใจเ้อแล้วก็อยาโดยเฉพาะเป็นการคอมเมนต์ในครั้งนี้อยากขอให้เป็นการคอมเมนต์ในซึ่งทีส้่งซั์ไร้กลัวยุดดายุดยั้งเข้าจไา้แล้วเนาะถือว่าให้โอกาสซึ่งกันและกันนั่นแหละเนาะเป็นภผก็ผิดพลาด อขอบใจได้เยสบายดี